แดงดีตะไนครับพี่น้องครับหน้าดำหูดำบั้นท้ายดำนะครับเนาะรับประกันท้องให้ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้
นี่นะครับเด้อ
สี่หมื่นเก้าครับ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับเนาะ นะ
รอกินน้องได้เลยครับ
เชื่องเชื่องนิ่งๆล้อกินน่องอย่างเดียวพี่น้องครับเอาสี่หมื่นแปดนะครับเด้อคู่นี่เป็นซื้อสองได้สามพอห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมห้องไว้ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามราคาเบาๆเลยพี่น้องครับเอา ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับเด้อกับงัวของคอกพอวงครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นก็มีงัวทั้งงัวทองแล้วก็งัวแม่ลูกมาให้พี่ให้น้องนะครับเด้อซื้อสองได้สามก็มีเด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้งัวราคาจับต้องได้นะครับสำหรับคนงบหน่อยมื้อนี้ก็มีมาให้อ่าคือเก่าครับผม พิกัดนะครับกะอยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมอ่ะอยากได้ตัวใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องนี่มาเบิ่งมาพูดมาคุยกันเอาในคลิปนี้นะครับเนาะก่อนอื่นกะสิไปทักทายกับทางพ่อวงกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
น้อง
มื้อนี้ก็เห็นว่างัวท้องหลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับหลายตัวอยู่ครับ
อ่ะแล้วก็หมูแม่ลูกอยู่ทั้งอ่าทั้งหลังนะครับเด้อเดี๋ยวจังค่อยๆกันไปเบิ่งที่ละตัวเนาะอาจจะเริ่มจากตัวนี้กันแล้วกันครับตัวนี้นี่เป็นงัวท้องแม่นบ่ครับนี่
ครับ
ท้องพ่อใดครับ อ่ะนี่นะครับเด้อตัวนี้ก็เป็นอ่าวัวท้องกับปีศาจแดงเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละท้องปีศาจแดงรับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องครับ ผสมวันที่สามเมษายนหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สิบแปดอ่า พฤษภาคมหกหกนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะนี่ที่แปดพฤษภาหรือที่แปดอย่างผมอ่านผิดก็ขออภัยได้เป็นที่แปดมกรานะครับพี่น้องครับเออ สามเมษายนสิบแปดมกรานะครับพี่น้องเอาตัวนี้ไอให้ลูกมาจากตัวเหรอครับพ่อ
มัน เมียงว่าเป็นเสาคือเป็นจังไดครับ
อ่ะ งวดอ่าแม่สาวหรือท้องสองพี่น้องแต่ว่า
ท้องสองท้องสองแต่ว่า
แต่ว่าคิดว่าน่าจะ
ท้อง
อ่าลูกที่สองครับนมกับที่ว่ามีอาจจะมีห้อยดูดแล้วเนาะอ่าน่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่าส้นสูงกับสี่ ร้อยสามสิบห้าน่าจะได้อยู่เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะลึกๆตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
อันนี้สามหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับอ่าราคาเบาๆนี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยราคาอ่าสามหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับนี่แหละ
ท้อง
สามารถต่อรองได้อ่าของพ่อนี่ส่งฟรีฮอดไสครับ
ครับส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมีงบสามหมื่นกว่าต่อเอาอีกครับพี่น้องครับอ่านี่แหละจิ้มนะครับพี่น้องครับจิ้มถ่ายเนาะนี่นมมีติงบ่เดี๋ยวนะ
นมมีติ่งนี่ครับ
บ่มีติงกับบ่มีตำหนิดอกครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ครับผม
สามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสามแปดครับ
อ่ะศูนย์แปดสอง สามศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าสามแปดนะครับเด้อโทรได้ตลอดนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องทาอ่าเดินทายางทาเก้าขาไปน้ำครับพี่น้องอ่ะตัวอ้วนๆตันๆเลยเพียงสามหมื่นเก้าเงาหางกับบักใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะไร้ตำหนินะครับอยากได้งวดทองสามหมื่นกว่าพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลย อ่ะ นี่นะครับเด้อเอาแค่ตัวแรกครับพี่น้องครับ มักแบบใดมาเลือกเอานะครับเนาะ อ่ะ นี่ นี่กีบเดียบกันดีๆนะครับเด้อนี่ส่วนหน้าครับผม อ่ะนี่ เอาตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปตัวนี้เป็นงวดทองไหมครับอ่ะ
ครับท้องคือกันครับ
ทองคือกันนะครับเด้อ อันนี้ทองแรกหรือทองสอง อันนี้งวดสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ
ท้องแรกแหละครับ
เอาจะทองแรกเด้อครับเด้อตัวนี้เอาอยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาตัวนี้ทองกับพอได้ครับ ท้องกับนี่นะครับเด้ออ่าร็อกกี้ วาย แซด สิบทับหนึ่งนี่นะครับพี่น้องครับเอา มือผสมนะครับพี่น้องเก้าเมษาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สิบห้ามกราหกหกนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อ สูงกับประมาณร้อยสามสิบห้า บวกนะครับพี่น้องครับตัวนี้เอานี่แหละ งวสาวๆสดๆอยู่นะครับเนาะทองร็อกกี้ตัวนี้พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับอ่ะ อ่ะต่อรองเอาพี่น้องครับลุดซี่ได้บอลุดได้แน่ๆแหละครับพี่น้องครับพูดคุยต่อรองกันเอาเป็นงวทองแล้วกันอ่าค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่เลยทีเดียว
ไปยางเพิ่นมั่งเพิ่น
สูงน่าจะเกือบร้อยสี่สิบอ่าร้อยสี่สิบบวกลบซะพี่น้องตัวใหญ่อยู่เบื้องดีๆนะครับเนาะ
ไปไป
อ่ะ
เอาแลนเพิ่นมั่งแลน
เออเอามันยางเอามันยางเออ
เออ
นี่นะครับเนาะให้เบื้องไทยยางได้พี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อนี่แหละ อ่ะเบื้องรูปร่างหน้าตานะครับด้านข้างด้านนี้อันนี้มีห้อยเจาะหูนะครับบ่รู้ว่าของฟาร์มใดเพิ่นติดเบอร์ให้นะครับเนาะอ่ะ
เจาะหู
ตำหนิไม่มีสี่หมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับอ่ะต่อรองเอาเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละอ่ะอันนี้คืองัวทองรับประกันทองนะครับเด้อพี่น้องครับ
รับประกันครับ
นี่เนาะอ่ะพูดคุยต่อรองกันได้สำหรับเกษตรกรคนงบหน่อยนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แต่ว่าตัวใหญ่นะครับเด้อ ตำหนิไม่มีนะครับ นมไม่ติ่งบ่มีนะครับเนาะ
บอครับน้องมาไม่ติ่ง
นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปพี่น้องครับอันนี้อ่ะนี่ อ่ะยืนเทียงทีรีครับพี่น้องอ่ะนี่แหละตัวต่อไปครับผม
เอาตัวแดงให้ครับ
เอาตัวแดงนะครับ งวยังเหลืออีกหลายนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งกันนะครับเนาะตัวนี้แดงบดอ่าสีแดงใหม่แดงเข้มเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งเบิ่งตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดเท่าไหร่ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งลึกนะครับเด้อ อ่ะค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้งัวทองไหมครับพ่อ
ท้องครับ
อ่ะอันนี้ก็งัวทองคือกันนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าทองพอใดนะครับเนาะ
หกเดือนกว่าๆแล้วครับ
ท้องหกเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้องครับท้องกับล็อกกี้อีกคือกันนะครับ วาย แซด สิบทับหนึ่งนะครับเนาะ ท้องหกเดือนกว่าๆผสมวันที่เจ็ดกุมภาหกห้ากำหนดคลอดกับสิบห้าพฤศจิกาหกห้านะครับเด้อ งอลูกที่น่าจะลูกที่สองป่ะพอนี่
ลูก
พัวง้อยอายุสี่ปีน่าจะลูกสองนะครับพี่น้องครับ
ลูกสองครับ
อ่ะแดงดีตะไนครับพี่น้องครับหน้าดำหูดำบั้นท้ายดำนะครับเนาะ
แต่ว่านมมีขีดตะหนอนอยู่ครับ
นมที่ตุ้ม นมไม่ตุ้มนิดนึงนะครับพี่น้อง อ่ะรับประกันท้องให้ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้
อ่ะเห็นนะครับเด้อ
สี่หมื่นเก้าครับ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับเนาะอ่ะเบิ้งไทยยางเพื่อนพี่น้อง
เอายางเป็นเมืองลูกไป
เออเอาว่าจูงยางครับผมให้เบิ้งไทยเบิ้งจิ๋มนะครับเนาะนี่จิ๋มดำๆนี่แหละอ่ะสี่หมื่นเก้านะครับเด้อพี่น้องครับอ่ะ สี่หมื่นเก้านะครับเอาเดินอีกลูกเดินอีกเดินอีก
มามา มายางเป็นเมืองลูกมา
อ่ะเดินไปอีกเดินไปอีกลูก
มามา
อ่ะเดินเดินเดินนี่กีบเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ
ตรงนี้ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะ สี่หมื่นเก้านะครับเนาะหางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่หางไม่ดอกไม่แซมดูถ่ายดูจิ้มคักๆครับพี่น้อง นี่ดูแผ่นหลังอ่า สวัสดีภาพเบื้องขางทั้งนี้ทั้งหนานะครับพี่น้องครับ อ่ะ เบื้องหน้าหูสั่นๆนี่แหละครับพี่น้องเอ้า นี่รูปร่างหน้าตาครับผมเออนี่เบื้องไกลๆเลย แข้งขาหน้าดำหมดเลยเด้อครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับพอต่อพอร่องเอาบออ่ะนี่นะครับเด้อเอาสื่อง้อทองแบบนี้แหละครับพี่น้องครับจังบ่จมว่าผสมบ่ติดเนาะเพิ่นรับประกันทองให้แล้ว
ครับ
แล้วก็ตรวจให้แล้วครับพี่น้องครับนี่เอาไปกินน่องอย่างเดียวเออ ได้ลูกแน่ชัวร์ๆสีแดงดีโพดครับ ง้อลึกๆจังสี่สืบไปยังได้กับคุมพี่น้อง อ่ะนี่เด้อค่อยๆเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะตัวต่อไปครับผม
สีขาวครับ
ต่อไปก็ มาเบิ่งสีขาวครับพี่น้องวันนี้สีขาวตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่าส้นสูงกันน่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกได้แล้วล่ะครับผมเป็นง้วขาวลึกๆเลย ตัวนี้เป็นง้วทองบ่ครับพ่อ
ครับท้อง
อันนี้กับทองคือกันนะครับกับอันดามัน ดี บี หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ
ห้าหกเดือนคือกันแหละครับ
ผสมวันที่อ่าหากุมภาหกหานะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับวันที่สิบพฤศจิกาหกหาเอาปลายปีกินน่องครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวภาพเบื้องอ่ะทางนี้นะครับเด้อสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัวขาวตัวลึกๆเลยให้ลูกมาจากตัวแล้วพอตัวนี้
ไอ้ลูกสองตัวครับตัวสามในท้องครับ
ตัวสามในท้องนะครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆหางยาวเลยครับพี่น้องครับ อ่ะเบื้องบั้นท้ายครับ ตัวนี้เงาหางค้อนหางเอ่อจะใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ นมบ่มีติ่งเนาะตัวนี้เนาะ
นมบ่มีครับ
นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวสิพาเบื้องขางนี้ เอาตัวนี้ใหญ่ๆนี่พอเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้สี่หมื่นแปดครับ
อันนี้สี่หมื่นแปดครับตัวใหญ่หังถูกลงมาอีกนะครับพี่น้องครับสี่หมื่นแปดอันนี้คือง้อทองกับอันดามันนะครับเนาะ อ่าส่งฟรีร้อยโลตัวเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิเบื้องเอ่อทางหน้าครับพี่น้องนี่เล็บแข้งขานะครับเนาะ ดูส้นหน้าครับผมอ่ะนี่เห็นชัดป่ะครับ เอาพอเบื้องไทยยางทาเก้าขาจักน้อยนะครับอันนี้
เอายางเป็นเมืองกันนะลูกไปไป
เออเดินเดินเดินนี่ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเออใส่ไปพอใส่ไป
ไป
เออนี่เบื้องมุ้งกว้างๆน้ำครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับสำหรับราคาสี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ นี่มาเอาเลยผู้ใดกำลังหาอยู่ราคาเบาๆพอวงเพิ่นจัดมาให้พี่ให้น้องแล้วนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับมีงัวมาให้ตลอดนะครับเด้อพี่น้องครับเลือกเอา นมไม่มีติ่งพ่วงหางนี่ลากดินไปเพื่อพี่น้องครับ อ่ะ นี่ อ่ะงว
รอกินน้องได้เลยครับ
เชิงเชือกนิ่งๆล้อกินน่องอย่างเดียวพี่น้องครับเอาสี่หมื่นแปดพันนะครับเด้อบ่มีตำหนิครับ ท้องชัวร์ อ่ะกีบเล็บพี่น้องเห็นชัดบ่นะครับเนาะนี่เบิ้งไกลๆเลยละกีบเล็บ นี่หน้าตาครับผม อ่ะให้เบิ้งชัดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเอออ่ะตัวลึกพร้อมนะครับพี่น้องตัวนี้ เอาไปดูตัวต่อไปครับพ่อครับ อ่ะ
ไป
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
ซื้อ
Boonchoo ในเด้อพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สามครับบัดนี้
อันนี้ซื้อสองได้สามมานี่พี่น้องแม่กระท้องคือกันนะครับใครอยากแยกถามเอานะครับพี่น้อง อ่ะ นี่แหละแม่ขาวให้ลูกแดงย่างคักเป็นลูกตัวผู้ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลย แล้วก็แม่อ้างลึกๆนะครับ ตัวนี้นี่อ่าลูกพ่อได้ครับมี
ลูกของ แม่นั่นอหย่างอ่ะคือลืมชื่อเพิ่นคักแต่แต่ว่าใบว่ามีเด้
ไอ้เด้อ ใบบ่มีเดี๋ยวเพิ่นเอาใบบ่มีครับพี่น้องเป็นลูกหลอดนั่นแหละว่าซั่นว่า
ครับ ครับลูกหลอดเด้ครับ
แต่ว่าได้บ่มีใบนะครับพี่น้องครับจังถามอีกที่หนึ่งวันนี้แม่ท้องกับล็อกกี้อีกแล้วครับพี่น้อง วาย แซด สิบทับหนึ่งนะครับเด้ออ่ะ นี่แหละ อ่านี่มีหลอดนี้นะครับเด้อหลอดสีขาวๆนี่ครับผม ผสมวันที่สี่พฤษภาคมหกห้ากับรถคลอดกับสิบกุมภาพันธ์หกหก สี่แล้วก็พฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาสามเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับ อ่าลูกที่ได้ครับพอในท้องนี่
ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามอยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่ตัวค่อนข้างจะลึกๆสูงกับประมาณร้อยสามสิบบวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับแม่เพิ่นลูกที่สามนะครับเนาะอ่างใหญ่ๆให้ลูกสีแดงดีนะครับเนาะ อ่านี่นะครับนี่แหละเบื้องการส่งลูกให้เอ่อเบื้องไปไปน้ำนะครับพี่น้องครับตัวนี้ให้ลูกอ่าแดงหนาดีนะครับ
มาย่างเพิ่นเบิ่งดูลูกไป
เออ โอ้จิ้มดำตัวพี่น้องตัวนี้ อันนี้ก็พลังน้ำนมนะครับพวกนมบักใหญ่บ่มีติ่งน้ำนมดีดอกพี่น้องตัวนี้อ่าเบื้องข้างนี่ คูนี่เป็นซื้อสองได้สามพอห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมห้องไว้ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามราคาเบาๆเลยพี่น้องครับเอาเอาไปโหลดเอา ผู้ใดคิดในเชิงธุรกิจนะครับเอาคู่นี้ไปแล้วก็ขายลูกมันออกไปกตีทุนขึ้นนะครับพี่น้องครับลูกแม่กะที่เหลืออยู่บ่สูงนะครับเนาะอ่ะหรืออยากจะเอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงตัวนี้ก็ยังได้นะครับพี่น้อง ไปหางัวผูอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าอ่าคนต้องการหลายครับผูหนังหนาๆนี่หาหมื่นสามไข่ดำสองใบ ปลายลึงดำนะครับเนาะนี่เบื้องบันไทยครับผม อ่ะตัวนี้แดงใหม่นะครับเด้อพี่น้องครับนี่ ตัวลึกๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องเอาคูนี่เพียงห้าหมื่นสามเองนะครับพี่น้องเด้อ ห้าหมื่นสามเองนะครับเนาะอ่ะ นี่อ่ะตำหนิบ่มีนะพอเนาะ
บ่มีตำหนิได้ครับ
ไม่มีตำหนินมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องเอาเบื้องไทยยางพอไปเนี่ยยางอีกยางอีกเดินเดินก้าวขา
กับบ่มีติง มามามายางเพิ่นเบิ่งกันนะลูกมา ไปไป
เดินเดินเดิน สิ่งใช่ไหมย้ำให้สิ่งไหม
ยาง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 
เออ นี่นะครับเด้อขาว่าทกว่าถอนครับผม เอาคู่นี้คือซื้อสองได้สามนะครับเด้อสำหรับผู้ใดกดขามไปขามมาที่เห็นรายละเอียดง่วงประชัดเนาะซื้อสองได้สามอ่ะลูกตัวผู้นะครับแดงดีเอาห้าหมื่นสามครับผม อ่ะยังมีราคามินิให้อีกนะครับยังเหลือหลายอยู่นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับผมอ่ะ โอ้ลูกสองตัวนี่จักลูกตัวใดเป็นของแม่ตัวใดได้อพี่น้องครับสูสีกันครับผม อ่ะ
ไปไปหาแม่ลูกไปไป
ตัวนี้เป็นลูกของแม่พุ่นเอากลับบ้านก็ลูกไปแล้วจังมาเล่นไป
ไป
เออ
ไป
นี่มาเล่นเฮียนหมูพี่น้องครับ
ไป
เอาบัดนี้ตัวแดงอ่าเงาๆงามๆนี่เป็นลูกของแม่นี่นะครับเด้อแม่ขาวดำนี่นะครับลายแฟนซีนะครับ แม่ตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่สูงโดยประมาณก็น่าจะร้อยห้าสิบห้าได้นะครับตัวนี้ใหญ่ครับ แต่ว่าเป็นลูกตัวผู้นะครับเนาะเดี๋ยวผมที่เบิ้งตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับพ่อนี่
ของอันหยังก็ เดอะมันคือเป็นอีหยังอันเพิ่นว่าน่ะ
อันดามันบ่
อันดามันน่ะ
อันดามันว่าสั่นครับพี่น้องเราก็จำบ่ได้ปานใดนะครับ
แต่ว่าใบเพิ่น
แต่ว่าบ่มีใบนะครับเนาะอ่ะ นี่ตูเลี่ยมยาวดีพอครับเดี๋ยวสิวงสิย่างอ่าพยายามยางเบิ้งลูกนะครับเนาะ
มึงลูกมึง
เออ นี่นะครับเด้อ
ไปไปยางเพิ่นมึงไป
อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นในงอจักเดือนแล้วครับลูกนี่
ลูกสิสิเข้าสองเดือนแล้วบอกครับ
เดี๋ยวเขาสองเดือนเดี๋ยวได้พี่น้องของยางน้ำก้นงอผมกับน้ำมันบ่ทันเมื่อยแล้ว สิอ้อมไปเบิ้งไอ้ลูกเบิ้งลูกก่อนนะพี่น้องเด้อ อ่ะ อ่ะเออนี่นะครับลูกของอันดามันประมาณสองเดือนแต่ว่าโตยาวเลี่ยมดีโพด อ่ะ นี่นะครับเด้อ
ไปหูดำแล้วครับลูกก็เลย
คู่นี้พอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเอ็ดครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับ อ่ะเป็นแม่ลายแฟนซีแต่ว่าลูกแดงดีบ่ลายบ่ดังนะครับพี่น้องเลี่ยมโตยาวดีเลย ลูกแม่แม่ท่านผสมที่เนาะ
บอครับมันท่านได้ผสมครับ
ลูกลูกจักโตแล้วก็พอ
ลูกกันตัวที่สองครับมันเสือไง
ตัวที่สามบ่
ตัวที่สามในท้อง
อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ
ตัวที่สอง
นี่เลี่ยมดียาวดีเอาย่างมาดิพี่น้องอ่ะ
มันบ่ทันเสือ ไป
ผมทาย่างมานี่เดินไปเลยนะครับเนาะ
ยางเพิ่นเมืองลูกไปไป
แม่บักใหญ่เด้อครับหาหมื่นเจ็ดครับผม
ไป
อ่ะนี่แหละแม่นี่ให้ลูกมาสวยเลยแหละครับเลี่ยมยาวๆอ่ะมีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ตำหนิบ่มีเด้ครับ
บ่มีนะครับเนาะ
ล้มกับบ่มีติงครับ
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ขีบเล็บกะบ่มีปัญหาตำหนิบ่มีนะครับเด้อหางบ่ดอกบ่แซมครับผม นี่ยังสวยเลย ลูกตัวนี้ยืนดีตัวนี้ลึกเด้อครับพี่น้องครับลึกๆยาวๆเลยลูกนี่เห็นบ่ เออ อ่ะนี่คู่กันนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ นี่งั้นอยากจะได้ตัวนี้เป็นลูกแม่นี่พี่น้องก็จับเอาเด้อครับเด้ออยากได้ตัวใดเลือกเอาโลด
มันทอกัน
งามทั้งคู่ครับพี่น้องครับเอาไปเบิ้งตัวต่อไปครับพ่อวันนี้
ไปลูกไปแยกไปเนี่ยไปเพิ่นเมืองพุ่นเนี่ยไป
ตัวต่อไปเป็นลูก ลูกตัวนี้ของแม่นี่เนาะ
ครับ
แม่นี่กับตัวผู้ก็ดีคืออ่าลูกตัวสวยงามขึ้นกันนะครับพี่น้องครับ
ไปหาแม่ไป
เบิ้งแผ่นหลังตัวอย่างงามอย่างสวยนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี่เออนี่ คู่นี้สวยๆเลยลูกตัวผู้อันนี้ลูกพอเลยครับคุณว่า
ลูกของอีหยังอ่ะตอนนี้คือจื้อว่าไรกันเลย
อ่ะ อันนี้เราจำอะไรได้ครับตัวโตงามแต่ว่าลูกลูกหลอดแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่กสิสองเดือนคือกันนี่มั้งตัวนี้ก็ได้
นี่แหละครับ
อ่ะตัวนี้นานลึกยาวๆเลยครับผม
แม่กับบ่ทันได้ทับดอก
อ่ะ แม่ก็ยังท้องว่างอยู่นะครับตัวนี้ก็น่าจะให้ลูกลูกที่ใดครับนี่สดๆอยู่แม่มัน
ลูกแรกเด้ครับ
เมื่อลูกแรกนะครับเนาะอ่ะนี่แหละสูงก็ที่ร้อยห้าสิบกว่านะครับเด้อพี่น้อง อ่าเบื้องข้างทางนี้ก่อนนะครับวัวลูกแรกแม่ท้องว่างตัวใหญ่หนานะครับเนาะ อ่ะตัวผู้คู่นี่พอเปิดเท่าไหร่ครับ
ผู้นี้เปิดไว้ เจ็ดหมื่นเอ็ดครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวอ่างๆลึกๆยาวๆตัวนี้นะครับเด้อใหญ่ๆนมกับบ่มีติงอ่ะเบื้องท้ายยางครับผม อ่ะนี่นะครับเด้อเอาตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง อ่ะ
มีติงอยู่ครับ
มีบ่
มีอยู่มีบักเห็บ
โอ้มีตุ้มนิดนึงข้างซ้ายนะครับพี่น้องครับ
มีบักเห็บอยู่ครับ
อ่ะ เล็บแข้งขานี่ก็เอาเบื้องชัดนี่พี่น้องบ่มีปัญหาดอกครับผมนี่รูปร่างหน้าตาแม่ยังสดๆอยู่นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ตัวอ่าเต็มๆดีเลยนี่ลูกเพิ่นครับนี่ทรงดีๆนี่แหละพี่น้องเบื้องแผ่นหลังแตกบักคักเลย อ่ะนี่แหละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับคูนี่เด้ออ่ะ วัวยังไม่หมดแค่นี้นะครับพี่น้องครับอ่ะต่อไปนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวแม่สาวครับโอนแม่ท้องอีกครับ
อ่ะ อันนี้เป็นง้อแม่ท้องอีกนะครับพี่น้องครับ แม่ท้องอีกแล้วนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละครับ โอ้ตัวนี้ก็อ้วนๆอ่างๆคือกันครับหางบักใหญ่เลยอุ้ยพ่วงหางบักใหญ่นะครับพี่น้องอ่ะ ตัวนี้ทองกับปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับนี่แหละ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ ผสมวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดเก้าธันวาคมหกห้านะครับมีใบมีหลอดให้ อ่ะสูงกับประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละครับพี่น้องอ่ะละตัวนี้ ง้อทองที่ไหนครับ
ท้องที่
ทองที่สองป่ะ
ท้องที่สอง
ทองที่สองครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาพ่วงหางยาวใหญ่นะครับเนาะ
บวยมาดูลูกบวยมาดู
เบื้องด้านข้างทั้งนี้เออเอา
บวยมา
ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นหกครับ
อันนี้สี่หมื่นหกนะครับเด้อตัวใหญ่ๆลึกๆเลย มักตัวไหนมาเลือกมาชมเอาอ่ะ นี่แหละครับสี่หมื่นหก ตัวอ่างๆอ้วนๆนะครับเนาะสามหมื่นกว่าหรือสี่หมื่นถ่วนก็มีครับพี่น้องอ่ะเลือกเอานะครับเนาะแล้วก็คู่แม่ลูกผูตัวแดงๆนั่นสองได้สามกะราคาย่อมเยาเหลือเกินครับพี่น้องเอา ผมกับบ่มีติ้งนะครับพี่น้องครับ
น้ำมันมิติ้งครับ
นี่เด้อ อ่ะ เบื้องไทยยังกับบ่มีตำหนินะครับเนาะ อ่ะกีบเล็บ
โอ้ยหนาใจเพิ่นกันน่ะ
ดีๆอยู่ หันหน้าทางนี้นะลูกนี่บ่อยากเบื้องหน้าบนสู้แล้วว่าซั่นว่า อ่ะนี่เด้อ อ่ะพอดึงยางอีกเก้านะครับ
ยางกันนะลูกยาง
อ่ะ เออเอาปกติครับพี่น้องครับ สี่หมื่นหกอยากได้แบบใดมาเอาเลยนะครับพี่น้องข้อของพอวงนะครับพี่น้องอ่ะช่วงนี้หมดยุควัวซิ่งแล้วนะครับ อ่ะ นี่เด้อ เอาหลายเยอะครับพี่น้องมีให้เลือกหลากหลายเลยมักตัวใดชอบตัวใดนะครับอ่ะจังใดก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วก็ขอสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ